นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับ welcome เช่นเคยครับ ในที่สุดเราก็ตื่นกันจนได้นะ <laughs> เอาละครับมาคุยก่อนเกมสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ต้องใช้คำว่าโค้ชทีมออกพังงาดนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูผลบอลเมื่อวานครับ เราได้ 4 ไม่ใช่ 4 ทีม 4 รอบรองชนะเลิศนะฮะ4ทีมสุดท้ายในรอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังเกมเมื่อวานด้วย แล้วก็วันนี้มีอะไรน่าสนใจจัดไปเช่นเคยครับ ก่อนไปเหมือนเดิมจ้ะ อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเอาละครับ เราเริ่มกันตั้งแต่เอาหลังเกมเมื่อวานกันก่อนดีกว่าครับ เมื่อวานนี้ 2 คู่ที่เตะในช่วงเวลาเดียวกันครับเรอัลมาดริดกับอาร์เซนอลแล้วอินเตอร์มิลานกับบาเยิร์นคู่ที่เราบรรยายสดเนี่ย สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ต้องใช้คำว่าเช็ดเคร่เลยครับผู้ผลงานนัดแรกเนี่ยเอาชนะเรอัลมาดริดในบ้านมาได้ 3-0 ส่วนนัดที่ 2 นี่ไปเยือนมาดริดที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวสุดท้ายจบเกมเนี่ยอาร์เซนอลชนะไป 2-1 ผลรวมประตู 2 นัดไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าอาร์เซนอลชนะมาดริดไป 5-1 เลยครับ คืออาร์เซนอลมันดีจริง ส่วนมาดริดช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงผลัดเปลี่ยนครับ ผลงานก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยรายละเอียดของเกมคืออาร์เซนอลเนี่ยตามจริงได้ลูกจุดโทษก่อนตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับ แต่บูกาโยซาก้าครับพยายามจะเป็นบาเนนก้าใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะ สุดท้ายเป็นปาปิก้าครับยิงไม่เข้าไปติดทางติโบกูตัว แล้วสุดท้ายก็เป็นทางบูกาโยซาก้าครับมาเบิกร่องประตูแรกให้กับอาร์เซนอลนำก่อน 1-0 ในช่วงครึ่งหลังแต่นำได้แป๊บเดียวครับลาย่ากับซาลิบาสร้างคอนเทนต์ซะงั้นนะโอ้โหเนียนมาตลอดทั้งเกมสุดท้ายไปเล่นบอลหน้าปากประตูแล้วโดนเวเนซิอุสจูเนียร์ตัดบอลยิงตีเสมอแบบโคตรงง แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดครับเรอัลมาดริดไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเป็นอาร์เซนอลครับลงโทษในช่วงท้ายเกมจังหวะ fast break เขาเรียกว่า เขาใช้คำว่าอะไรนะ Fast Furious นะกาเบรียลมาตินเนรี่ครับพุ่งเข้าไปยิงผ่านตีโมกูตัวจบเกมอาร์เซนอลชนะไป 2-1 ครับส่งผลให้อาร์เซนอลเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับนะโอ้โหถือว่าผลงานของปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อวานนี้ต้องยอมรับและชมแท็กติกของทางอาร์เตต้าเลยครับเมื่อวานนี้อาร์เตต้าถ้าไม่นับจังหวะความผิดพลาดของทางซาลีบากับรายาที่ไปประมาทหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยแท็กติกของอาร์เตต้ากับการเล่นของอาร์เซนอลเมื่อวานนี้เนียนกิ๊บเลยนะ พวกเขาตัดจังหวะการทำงานของทางเรอัลมาดริดเปลี่ยน speed ฟุตบอลได้ดี ดึงจังหวะได้ดี คือเกมรับถือว่าสุดยอดครับมาดริดบอกอ้ายก็เบิดคำสิว่า <laughs> ไม่รู้จะเจาะยังไง โอ้มาดริดเมื่อวานนี้นี่ก็ทำทุกอย่างเลยครับ แต่ในกรอบเขตโทษอาร์เซนอลเขาแน่นซะเหลือเกินนะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับ อินเตอร์มิลานครับเจอกับทางบาเยิร์นมิวนิกนัดแรกเนี่ยอินเตอร์มิลานได้เปรียบครับเพราะไปชนะบาเยิร์นมิวนิกจากในบ้านเลยนะ2-1ออกมาได้กลับมาเล่นที่ซานซิโร่พวกเขาต้องการแค่เสมอครับพวกเขาก็สามารถเข้ารอบแล้วสุดท้ายก็เป็นอินเตอร์มิลานทำได้ครับจบเกมเนี่ยเสมอไป2-2อินเตอร์มิลานเนี่ยต้องใช้คำว่าโดนก่อนด้วยครับบาเยิร์นมิวนิกได้ประตูขึ้นนำเขาเรียกว่าจุดประกายความหวังจากทางแฮร์รี่เคนหลังจากนั้นครับอินเตอร์มิลานได้2ลูกเลยครับลูกตีเสมอจากโรตาโรมาติเนสส่วนลูกที่2ได้จังหวะขึ้นโขกของเบนจามินพาวานครับพาวานบอกว่าเด็กเก่าบาเยิร์นใครยิงไม่ดีใจแต่เจ้าตัวไม่เหลือครับโอ้โหกระตะโกนแหกปากลั่นเลยครับแต่สุดท้ายครับบาเยิร์นมิวนิกก็มีฮึดครับด้วยจังหวะโขกของทางอิริกไดเออร์ย้อยๆเสียบเสาไก่เข้าไปหลังจากนั้นเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับอินเตอร์มิลานสามารถเข้าสู่รอบต่อไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ มองข้ามไม่ได้เลยนะสำหรับอินเตอร์มิลานในฤดูกาลนี้อินเตอร์มิลานพวกเขาจะเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับทางบาร์เซโลนาบาร์ซ่าบอกเห็นอย่างนี้แล้วเหนื่อยแทนครับโอ้เจอทีมที่ไม่ชวนทะเลาะแล้วเช็คลายกลางสนามดีๆนี่บาร์ซ่าไม่ชอบนะส่วนของรอบ รองชนะเลิศเนี่ยเดี๋ยวผมทำพรีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับส่วนของทางบาเยิร์นมิวนิกเองก็จะบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ขนาดนั้นครับเพราะว่าด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บของทางผู้รักษาประตูอย่างนอยเออร์หรือแม้กระทั่งเจ้ามูเซล่าและผลงานโดยรวมตามจริงรูปเกมและรายละเอียดของเกมบาเยิร์นดีกว่านะแต่พอมันจบไม่ได้ครับปัญหาเดิมๆคือการจบสกอร์ของทางบาเยิร์นมิวนิกมันยังเป็นทางแฮร์รี่เคนหลักๆส่วนตัวอื่นเองมันเขาเรียกว่ามันสามวันดีสี่วันไข้นะมิเชลโอลิเซ่เองแทบโอกาสหน้ากรอบเขตโทษไม่มีเลยส่วนลีรอยซาเน่นัดล่าสุดต้องยอมรับครับว่าพอเจอทีมที่เล่นเกมรับเยอะๆแล้วแกไม่มีพื้นที่วิ่งเนี่ยแกก็แทบจะไม่ค่อยมีประโยชน์กับเกมเท่าไหร่แดนกลางก็ยังได้อยู่ครับสุดท้ายทำได้แค่เสมอเท่านั้นครับบาเยิร์นคราวนี้แฮร์รี่เคนบอกเหลือถ้วยเดียวแล้ว <laughs> คราวนี้แฮร์รี่เคนก็ต้องไปลุ้นของบุนเดสลีกาแหละแต่บุนเดสลีกาเองก็ยังดีครับเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเองคะแนนเขาก็ยังนำทางเลเวอร์คูเซ่นอยู่6คะแนนนะคราวนี้เรามาดูของทางค่ำคืนนี้กันหน่อยดีกว่าครับแหมมัน ต้องใช้คำว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ต้องมีปาปริก้าแน่นอนครับคู่ที่บรรยายสดเราเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับทางลียงนะนัดแรกเนี่ยที่เจอกันเนี่ยเล่นกันที่บ้านของทางลียงเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองใช้คำว่าทำได้แค่เสมอครับทั้งที่โอกาสจะชนะนะมีแล้วด้วยครับแต่ในช่วงท้ายเกมนาทีที่90บวกเนี่ย สุดท้ายไปโดนช่วงนาทีบาปลียงก็เอาตัวรอดได้เสมอการมาเยือนทางโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยต้องยอมรับเลยครับว่าด้วยสถานการณ์ณเวลาเนี้ยเจ้าบ้านดันไม่ได้เป็นต่อซะแล้วครับเรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอง ล่าสุดโจซัวเซิร์กเซต้องใช้คำว่าปิดเทอมไปเป็นที่เรียบร้อยครับกองหน้าตัวเป้าที่ กลับมาเล่นดีในช่วง 2 เดือนหลังแต่ดันเจ็บซะแล้ว คนเล่นดีเจ็บครับส่วนคนเล่นไม่ได้นี่ไม่ป่วยเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ของทีมดีนะครับ hamstring ครับมีปัญหาอาการเจ็บที่ hamstring น่าจะจบฤดูกาลจะได้เจอกันอีกทีน่าจะช่วง pre-season เลยส่วนตัวอื่นๆก็น่าจะพร้อมมาเหมือนเดิมครับผู้รักษาประตูน่าจะได้กลับมาเป็นทางโอนาน่าเหมือนเดิมนะเพราะว่าบายินเดียในช่วงกลางสัปดาห์ที่ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เล่นกับนิวคาสเซิลก็ต้องยอมรับว่าความผิดพลาดค่อนข้างเยอะครับ3เซนเตอร์ครับเรนนี่โยโรแฮร์รี่แม็กควายนาเซอร์มาซาอุย4ตัวกลางครับอูกาเต้คาเซมิโลดาโลแล้วก็แพทริกโดกูทำจริงในมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยมีชื่อของคอบบี้ไมนูแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะได้โอกาสหรือเปล่าครับส่วน3ตัวหน้าครับบูโน่เฟอร์นันเดสกานาโชแล้วก็ลัสมุดฮอยลุนก็ถือว่า เป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้ครับส่วนทีมเยือนอย่างลียงเองสภาพทีมค่อนข้างดูดีครับลูกทีมของทางฟอนเซกาเองเนี่ยต้องยอมรับว่าผลงานในลีกนี่เยี่ยมยอดเลยครับนัดล่าสุดนี่กดอองเช่ไป4เม็ดเลยนะตัวอื่นนี่มาครบครับผู้รักษาประตูอย่างแพรรี่คู่เซนเตอร์มีทางเยนเตียกับมาต้าครับด้านซ้ายเป็นทางฟิโก้ด้านขวามาติแลนนิวถือว่ามิดแลนด์เองถึงในผลงานในช่วงหลังนี้ค่อนข้างดีครับคู่กลางครับสายเก่าเลยครับเวเร่กับทางมาติด3ตัวรุยมีอัลเมด้ามีโตริสโตชากี้เนี่ยแหละครับตัวนี้นี่ต้องระวังเลยครับส่วนหน้าเป้าเนี่ย2ตัวเลือกครับถ้าเป็นสายสดและเร็วเนี่ยต้องเป็นทางมิคุสตุเซ่หรือแม้กระทั่งลากาแซกเองก็ยังมีรายชื่อคือ นักเตะของทางโอลิมปิกลียงเนี่ยหลายๆตัวนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าด้วยรูปแบบการเล่นแล้ว speed ฟุตบอลของฝรั่งเศสเนี่ยมันค่อนข้างรวดเร็วพอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยพอเห็นจากรายชื่อของทั้งสองทีมเนี่ยต้องยอมรับเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดก็จริงแต่สภาพทีมเนี่ยไม่ง่ายอย่างที่คิดครับคือในช่วงหลังของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันกลายเป็นว่าพอพยายามเล่นเกมรับแน่นๆแล้วรอสวนเนี่ยมันทำได้ก็จริงครับแต่มันได้แค่เป็นจังหวะ รูปแบบเกมประมาณสักแบบ เกิน 60 นาทีขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพอไม่มีบอลกับตัวนานๆเนี่ยโอกาสที่จะโดนฝั่งตรงข้ามขย่มมันก็มีต้องดูครับว่าลูเมนอาโมริมเนี่ยจะเลือกยังไงเพราะว่าตามจริงในมานั่งสำรองมีคอบบี้ไมนูมีชื่อของลุคชอแล้วด้วยนะอีลิกเซนเมสันเมาส์อย่างเงี้ยคือถ้าอาโมริมเองยังเลือกใช้เป็น 3-4-2-1 แล้วใช้วิธีการตัดจังหวะแล้วเปลี่ยน speed บอลเร็วๆให้กับการนาโชเล่นเหมือนเดิมเนี่ยต้องดูว่าแผนเนี้ยจะยังทำได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่า นักเตะของลียงหรือทีมอื่นๆที่เห็นรูปแบบการเล่นของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลังเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนครับว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไปจบกับการทิ้งบอลให้กับการอาโชค่อนข้างเยอะ อีกปัญหาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองต้องเจอแน่ๆคือรัสมุสฮอยลุนรัสมุสฮอยลุนต้องยอมรับว่าคุณภาพของรัสมุสฮอยลุนโดยเฉพาะในช่วงหลังปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยโจซัวเซิร์กเซมีคุณประโยชน์มากกว่ารัสมุสฮอยลุนเองมีเปอร์เซ็นต์การเก็บบอลเปอร์เซ็นต์การเชื่อมบอลกับเพื่อนหรือแม้กระทั่งเปอร์เซ็นต์การจบสกอร์เนี่ย น้อยน้อยมากๆครับถ้าเทียบกับกองหน้าธรรมดาทั่วไปซึ่งต้องยอมรับว่าจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองค่อนข้างลำบากส่วนลียงเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับฟุตบอลสไตล์ลียงคือถ้าเขายิงเขาไม่ตายสุดท้ายเขายิงแน่ครับนี่แหละครับคือจุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้เนี่ยถ้าเรามองอย่างเป็นกลางครับโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยื้อให้เสมอแล้วไปถึงดีกาก็มีสูง <laughs> บอกนี่เป็นกลางแล้วนะ ถ้าไม่เป็นกลางนี่เละเทะผมบอกได้คำเดียวนะก็เดี๋ยวเราต้องดูครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงครับคู่นี้ฟันธง คนบรรยายนั้นเป็นแฟนแมนยูจะบอกว่าลียงชนะคงไม่ใช่ครับเอาเสมอแล้วกันนะยอมต่อเวลาพิเศษแล้วดวลถึงลูกจุดโทษคู่นี้จัดไปครับ <laughs> ส่วนคู่อื่นๆที่เตะในช่วงเวลาเดียวกันครับลาซิโอเจอโบรูกิมลาซิโองานหนักครับเพราะนัดแรกเนี่ยแพ้ไปถึง 0-2 นัดนี้ได้เล่นในบ้านก็ยังเหนื่อยนะคือลาซิโอในช่วงหลังต้องยอมรับว่าพวกเขากับรูปแบบการเล่นของพวกเขาเองไม่น่าเชื่อครับว่านี่คือทีมอันดับหนึ่งของลีกพาแต่โดนโบโดกิมในบ้านแล้วอย่าลืมว่าบอลของโบโดกิมนี่เป็นฟุตบอลที่มี speed ค่อนข้างดีเลยครับก็โอกาสที่ลาซิโอจะพลิกได้ก็อาจจะยากครับยังมองว่าโบโดกิมน่าผ่านได้ครับส่วนอีกคู่คือแฟรงก์เฟิร์ตกับสเปอร์แฟรงก์เฟิร์ตกับสเปอร์เนี่ยนัดแรกเนี่ยเสมอกันมา1-1นะครับแต่รูปเกมของสเปอร์ดีกว่านะในนัดแรกแต่ไปเจอความเยี่ยมยอดของอิกิติเก้ครับคู่นี้เนี่ยถ้าตามนัดสเปอร์ต้องมาครับนะตามนัดหมายถึงสเปอร์มาแมนยูมานะถ้าไม่นัดก็ไปทั้งคู่นะ <laughs> ส่วนแอตเลติกบิลเบากับเรนเจอร์ครับคู่นี้ยังมองว่าแอตเลติกบิลเบาเจ้าบ้านครับเพราะว่านัดแรกไปเล่นที่บ้านเรนเจอร์เนี่ยเสมอกันมา 0-0 ครับบิลเบาเองอย่าลืมว่า แรงเขาเรียกว่าแรงดึงดูดเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่านัดชิงของยูโรป้าเล่นที่บ้านของพวกเขาครับถ้าสมมติผ่านได้โอกาสที่จะเข้าถึงรอบชิงก็มีสูงเดี๋ยวเจอกันอีกทีก็ช่วงบรรยายสดครับในช่วงตี 2ตามจริงวันนี้มีเชลซีด้วยเชลซีก็สบายๆนะเปิดบ้านเจอกับรีเกียวอร์ซอก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ2เม็ดมีให้เห็นสำหรับเชลซีครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันช่วงบรรยายสดครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม ไหวไหมแมนยู